ครับสวัสดีครับทุกท่านวันนี้เกษตรศิลปินพาทุกท่านมาอยู่ตรงบ่อน้ำนะครับผม บ่อน้ำของ บ้านสวนป่าเชิงดอยครับวันนี้ผมจะมา โมดิฟาย ท่อ ระบบส่งน้ำนะครับผมของปั๊มน้ำครับ ตอนนี้ผมไป ซื้อ ข้อต่อเกลียวนอกนะครับผมเอามาใส่ กับปั๊มนะครับปั๊มไดโวนะครับปั๊มจุ่ม แล้วก็เอาท่อเสียบลงไปเลยนะครับโดยไม่ไม่ทากาวนะครับผมเผื่อมี การเปลี่ยนระดับของน้ำนะครับ ก็ ช่วงก่อนนั้นใช้สายยางครับสายยางมันข้อเสียก็คือมันพับนะครับผมมันพับก็เลยเปลี่ยน เป็นท่อ ตรงๆจุ่มลงไปในน้ำเลยนะครับเก้าสิบองศานะครับผม ฤดูนี้ รู้สึกว่าแดด จะ การ ส่องของดวงอาทิตย์จะเปลี่ยนไปนะครับผมแต่ละฤดูกาลนี้ไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ตะวัน จะมาทาง ตะวันออกเฉียงใต้แทนนะครับผม ตะวันจะอ้อมขึ้น เนื่องจาก โลกของเราหมุนรอบตัวเอง นั่นเองนะฮะ ครับ คิดคิดว่าเป็นเช่นนั้นนะครับผมแสงแดดดวงอาทิตย์ก็เลยเปลี่ยนตำแหน่งนะครับตอนนี้ ผมย้าย ตัว แผงนะครับผมแผง นู่นครับ ไปหาตำแหน่ง ที่มีแสงนะครับผมที่มีแสงแดดตัวนี้ขาที่วาง เมื่อก่อนพังไปแล้วครับย้ายไปย้ายมาคนเดียวนะครับผม เพราะว่าแผงนี่หนักพอสมควรครับ เดี๋ยวอาจจะย้ายแผงไปหา ตรงที่มีแสงแดดสาดส่องนะครับ ช่วงนี้ เจอร่มไม้ใบบังนะครับผมร่มไม้ใบบังก็ ทำให้ โซลาร์เซลล์ทำงานบ้างไม่ทำงานบ้างครับผม พยายามจะหาตำแหน่งของการวางแผงแผ่นโซลาร์เซลล์ให้เหมาะสมนะครับ แต่ว่าเข้าสู่ฤดู แล้งต่อไปก็ ตรงนี้ก็น่าจะโอเคครับผม เดี๋ยวผมไปต่อ เอาปั๊มลงไป ทำฐานผมทำฐานใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวลงไปต่อเลยนะครับ ตอนนี้ลงไปอยู่ในน้ำครับผม ตอนนี้ระดับน้ำถือว่าขึ้นมาเยอะนะครับขึ้นมาเยอะเลยครับ เกือบเต็มตลิ่งครับ นี่ผมลงไปในน้ำก็ ก็เอาปั๊มลงไปนะครับไปต่อเลย ต่อโดยผมสวม สวมกับข้อต่อตรงแบบไม่ต้องทากาวนะครับผมเผื่ออนาคตมีการ เปลี่ยนแปลงนะครับ ตรงนี้เจอน้ำ เป็นแรงดันน้ำ ดันขึ้นมาอยู่แล้วครับผม ก็ เปียกเลยนะครับลงน้ำมาหลายรอบแล้วครับ ตอนนี้ถือว่า โอเคแล้วครับตอนนี้ เรื่อง การวางตำแหน่งของปั๊มนะครับ ที่จะเอาทุกท่านให้ดูใกล้ๆนะครับผม ปั๊มนี่ครับผม จุ่มลงไปตรงๆเลยนะครับนี่แบบนี้นะครับ ก็ ปั๊มจะได้ทำงานเต็มที่นะครับผมน้ำจะขึ้น วิ่งไปได้เลยนะครับ ช่วงก่อนใช้สายยางสายยางมีข้อเสียคือมันพับนะครับมันพับ สายยางมันพับนะครับผม นี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ดูทุ่นนะครับผม ทุ่นไม้ไผ่ผมทำมาใหม่ครับตอนนี้ ได้ระดับดีแล้วนะครับผม แนวนอนนะครับปั๊มตั้งฉากดีแล้วนะครับ ครั้งก่อนๆนั้นปั๊ม จมน้ำเลยนะครับตัวนี้โอเคละถือว่าโอเคแล้วครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้ครับคือคือเสร็จเรียบร้อยนะครับคือ เดี๋ยวก็จะไปหาตำแหน่งของ การวางแผงโซลาร์เซลล์ครับเพื่อให้ปั๊มทำงานได้อย่างเต็มที่ ได้เกือบตลอดทั้งวันนะครับผม ก็จะได้น้ำปั๊มขึ้นไปตลอดนะครับ กระจายไปตามคลองไส้ไก่นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ